อ้าว ตอบได้ เฮ้ย เสียงโทรศัพท์ใครอ่ะ ของผมเองครับครู ขอโทษครับ ขออนุญาตไปปิดได้ไหมครับ
แกอีกแล้วเหรอวะ
เฮ้ย น้องที่ชอบ น้องน้องน้อง น้องนั่นแหละ
เฮ้ย ยังไม่เป็นเหรอวะ
เพื่อนพี่ชอบอ่ะ
อย่านะแย่ทำไมล่ะอย่าไปทำงั้น
เราจะต่อไปสอบวิชาอะไรวะ
อืม อังกฤษว่ะมึงเอาไง ดิ่งเลยปะ
แล้วข้อสอบอ่ะขึ้นต้นด้วยตัวเอ ไปตอบเอแม่งเลย
โถ่ไอ้เชี่ยถ้ามันขึ้นต้นด้วยตัวแซดมึงไม่ตอบตัวแซดหรือไงวะไอ้สัส
เออว่ะไอ้เหี้ย
อืม อย่างนี้นี่เอง ไหนมาดูซิว่าไอ้คุณบอสมันจะสอบได้กี่คะแนน ข้อสอบมีทั้งหมด สี่สิบ ข้อ มาดูข้อที่ขึ้นต้นด้วย A B C D ก่อน สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เชี่ย ถ้ามันเป็นแบบที่ไอ้บอสพูดจริง แสดงว่ามันผ่านเลยนะเว้ย ไหนมาดูดิ ขึ้นต้นด้วย D ตอบ D ขึ้นต้นด้วย A ตอบ A C C B B A A ชิบหายละ ครูพิมพ์โดนจ้างให้เอาข้อสอบแบบนี้เหรอวะ และหนึ่งในนักเรียนที่จ้างครูพิมพ์ไว้ก็คือ
เอาล่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาประกาศคะแนนสอบกันนะคะ ชินโชติสี่สิบคะแนนค่ะ ตบมือให้พ่อหน่อยเร็ว ชัยนรงค์ยี่สิบห้าคะแนนค่ะ
ข้อสอบของครูพิมพ์แอบซ่อนรหัสที่ทำให้สอบผ่านไว้เหรอวะ
กูรู้นะมึงสงสัยกูอะ
สงสัยมึงเนี่ยนะ เรื่องอะไรวะ
ก็เรื่องวันนั้นไง มึงมองกูทำไมวะ
อ๋อ ก็กูเห็นมึงคุยกับเพื่อนอะเรื่องการสอบ มันยังไงวะ
อ๋อ เรื่องเนี้ยนะ กูสาบานได้เลย กูไม่รู้เรื่องจริง
มึงจะบอกว่ามึงโชคดีเหรอ กูถามตรงนะ มึงได้จ้างคุณพิมพ์ออกข้อสอบแบบนั้นปะ
โหไอ้นิว มึงคิดว่ากูรวยมากมั้ง เพื่อนในห้องอ่ะ ใครรวยไม่รวยมึงไม่รู้หรอก เพราะมึงไม่เคยคุยกับใครไง
มึงหลบไปเลยไป
มึงอยากพิสูจน์กับกูไหมล่ะ ถ้าเป็นอย่างที่มึงคิดจริงอ่ะ กูอยากเปิดโปงเรื่องเลวๆแบบนี้เหมือนกัน คนรวยแม่งมีสิทธิ์เยอะชิบหาย
เฮ้ยมึง กูเจอแล้วว่ะ เดี๋ยวนะ เชี่ย หาเรื่องมึงถ่ายไง เฮ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ
มึงแน่ใจนะว่ามันตรงกันอะ
แน่ใจดิมึงดูเนี่ย
โอเคงั้นรีบไปบอกผอกัน เรื่องเนี้ยต้องนำถึงผอเฮ้ยมึง เปิดได้วะเชี่ยเห็นหมดเลยว่ะ
เฮ้ยมึง นั่นผอเปล่าวะ ไหนวะ นั่นไงกล้องนั้นน่ะ มึง แต่ใครตามหลังมาวะ
เชี่ยแล้วมึงคุณพิมพ์
กำลังจะมาทางมึงด้วยเว้ย
เอาไงดีวะ
มึงกล้องนี้
ขอบคุณผอมากๆเลยนะคะ
ดี คราวนี้นักเรียนพวกนั้นคงไม่มีปัญหาเรื่องคะแนนแล้ว
เชี่ย
โค้ดคำตอบของครูพิมพ์เนี่ยเด็กๆเขาชอบนะครับ ผมเข้าใจนะว่าครูพิมพ์มาใหม่ แต่ผู้ปกครองนักเรียนพวกนั้นจ่ายเงินมามาก เราต้องดูแลให้ดี
เอาตรงๆหนูก็แอบรู้สึกกังวลใจอยู่เหมือนกันค่ะ
ไม่ต้องกังวลนะครูพิมพ์ มีหลายคนที่ร่วมมือกับเรา ไม่งั้นข้อสอบพวกนั้นจะผ่านหัวหน้าหมวดคุณมาได้ยังไง ถือว่าเป็นการหารายได้เสริมก็แล้วกันนะ
ค่ะ
เพื่อให้ทุกคนแม่งรู้ว่าโรงเรียนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม แล้วแม่งอยู่ยากดีอะ